โอ้โหนี่มันอะไรเนี่ย
ฮะ
อะไรเนี่ยหอยอะไร
หอยฮะ
โอ้หอย
เออกินได้เลย เอาไหม
สตอนี่ขายยังไงครับยายสตอเนี่ย
ฮะ ยี่สิบบาทยี่สิบบาทยี่สิบบาท
อันละยี่สิบบาทเองเหรอ
เออยี่สิบบาทอะ
เนี่ยเนี่ยยี่สิบบาท
เออยี่สิบ
โอ้ ผมรู้ว่าแพงนะเนี่ย
ฮะ
ผมรู้ว่าเป็นร้อย
นี่เล็กๆแก
ถ้าอันนี้อันนี้อันนี้ยี่สิบบาท
เยอะ itu เออ
โอ้เอายี่สิบบาท
เออ เอามา
ยี่สิบบาท
เออ ยี่สิบอันนี้ยี่สิบ
อันนี้ก็ยี่สิบเหรอ
เออ
โอ้ผมรู้ว่าเป็นร้อยอ่ะ สี่อันนี้สี่สิบบาทใช่ป่ะ
เออ
โอ้
ใช่
ครับ ถ้วย
Ha,
อ่าเท่าไหร่อะ
ฮะฮอลป้าฮอซาดีโก
Ada tiga ni, tiga puluh ni.
ฮะ
Ada tiga puluh ni.
อ๋อนี่ไงนี่ฮอซานี่ดีโก
Ini tiga.
อ๋อ อ๋อ ตรงไม่มี
ถูกไม่มีอันนี้สี่สิบบาท
เออ
โอ้โห
Ada ada tiga puluh ni.
เยอะมากเลยสี่สิบบาท
เออยี่สิบเอาไหม
พอแล้ว
เออ
แล้วไอ้หวีเท่าไหร่อย่างเงี้ย
ยี่สิบเจ็ดบาทโลหนึ่ง
อันนี้ยี่สิบเจ็ดบาท
เออ
โอ้ เอาเอาเอา
อ่ะได้เลยนะ
เอาอันนี้ดีกว่า เนี่ยเอา
Puluh, puluh, dua puluh pula lah ni cakap. Titik ni.
Dua puluh.
Hmm. Yalah kaya ni nak beli sini.
โอ้
Ah.
เอาอันนี้นะครับ
Ha?
เนี่ยเนี่ย
เอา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 ใส่เลยใส่ใส่ใส่
เนี่ยแหละ
ใส่ใส่ เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้นี่หอย
ตกเดียวเลย <laughs> ยายน่ะลายเย่เลย
<laughs> ครับ
อ่านี่เอานี่นี่
ผมมาส่งของ
เอานี่เหรอ
ครับผม ยี่ยี่สิบเจ็ดบาทนะ
ฮะ
ยี่สิบเจ็ดบาท
เออ
อ๋อ
ใหญ่เลย อืม
ไม่ใช่ พูดถึงว่า
ฮะ
หวีละเท่าไหร่
วีโลหนึ่งสิบ ยี่สิบเจ็ดบาท
อ๋อ
เออ
ผมนึกว่าไอ้
เออ
ไม่ ผมไม่เอาเยอะอะเอาหน่อยเดียวได้ไหมงั้นถ้างั้นอะ
น้อยอ่ะ
เอางี้ดีกว่า อันนี้อันเท่าไหร่
ก็คือเหมือนกันแล้ว
เหรอ
เออนะนี่
อ่าอันนี้ดีกว่า อันเล็กๆดีกว่า
เดี๋ยว
ผมนึกว่าหวีละยี่สิบเจ็ด อ่าอ่า
เออ โล โลสองขีดวันนี้
อ่า
โลสองขีด
สามสิบบาท
ฮะ
สามสิบบาท
เออสามสิบบาท
สามสิบ สี่สิบห้าสิบ หกสิบเจ็ดสิบโอเค
เนี่ย
นี่ น่าเหมาให้หมดเลยวะ
เอาเลย
เอาแค่นั้นแหละอ่ะกล้วยไข่
ฮะ
กล้วยไข่พอ
ไม่เอาเลยเนาะ
พอละพอละ
ไม่แพงเลยนี่